Ready เริ่ม
ถ่ายเองทำไมอะหน้าก็ใหญ่ดิ
ก็จะถ่ายให้
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่เปิ้ลนะคะ
ไม่สวยวันเกิด คุณเพชรคุณเพชรไม่จะถ่ายไหมไม่สวยอ่ะ
ฮะในเกิดพี่เปิ้ลนะ
วันเกิดคุณเพชรเถอะ
ให้หัดถ่ายให้สิ
อ่ะพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเกิดเมื่อไหร่
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณเพชรไม่ใช่เหรอคะ ทางร้าน Little Elephant ขอเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณเพชรด้วยเค้กบลูเบอร์รี่ หรือ ลูกว่าไม่ใช่ บลูเบอร์รี่นะคะ ไม่ใช่ลูกว่าเด้อสุขสันต์วันเกิดค่ะขอให้คุณเพชรสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยไม่ใช่ตะขบเด้อ
ตาคงควรจะเป็นลูกว่านะ
ถูกหวยรวยรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมเปิ้ลนะคะ รออยู่ที่นี่แหละ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเอาก็สุรินทร์เนาะทุกงวดเลยใช่ค่ะ
ที่สุรินทร์น่ะถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วงวดต่อไปขอให้เป็นคุณเปิ้ลแล้วกันเนาะ
รวยๆปังๆค่ะ เย่ได้เลยค่ะ โอเค
ขอบคุณนะคะก็ขอให้คุณเปิ้ลแล้วก็
มีความสุขค่ะคุณเพชรค่ะ
Little Elephant นะคะ
Elephant
มีความสุข
ขอบคุณค่ะ
ค้าขายดี มีแต่คนรักอย่างนี้ตลอดไปเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงด้วยนะ
เย
อายุวันโนสุขังพลัง
้ค่ะ มาค่ะเราถ่าย Birthday
เจ๊เป่าให้หน่อย
Happy birthday to
ไม่ เจ้าของแล้วก็เป่าเอง
เออเป่าเป่าเป่า
วันเกิดตัวเองให้เลย
เย้ขอบคุณนะคะ
วันเกิดตัวเอง หัวเราะ